One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนด้วยจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อย ไม่ใช่ช่วงเมามอยหอยสัง แต่ก็มีอะไรมาโชว์มาอวดคะ พอดีเพิ่งไปข้างนอกมาค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังในชุดนี่อยู่ค่ะ ก็เลยสิโชว์ก่อนก็แล้วกันนะคะ สั่งหยังหวัดดีค่ะ สามีค่ะ ฉันสั่งอะไรให้เธอ ให้ของขวัญเธอว่าสันว่า พอดีเมื่อวันที่ 31 นะคะ ไปงานเลี้ยงนั่นแหละค่ะ ที่บ้านเพื่อน ก็เลยไปเห็น ก็เลยคุยกันกับเพื่อนว่ามันน่าใช้น่านั่นน่านี่ แต่โตโต้ก็ยังไม่ได้เห็นข้างในนะคะ เพิ่งไปรับมานะคะ เขาหย่อนใบไว้ในตู้จดหมายให้เราไปรับ เราก็เลยไปรับนะคะพี่น้องค่ะว่ามันเป็นหยัง ลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ ว่าเป็นอะไรคะ ว่าโตโต้ให้สามีสั่งอะไร ว่าสันว่าฉันสั่งเป็นของขวัญให้เธอ ฉันสั่งแล้วนะ ว่าสันว่า แต่ว่าตอนเบิ่งอยู่บ้านเพื่อนก็เบิ่งนำกันอยู่ค่ะ ว่าเป็นตาสั่งเป็นตาซื้อใช้ดี เขาบอกว่ามีทั้งไซส์ L ไซส์ XL ว่าสันว่า ก็เลยบ่รู้ว่าแฟนเพิ่นสั่งแล้วนะคะ เพิ่นบอกข้อยมื้อคืนนี่ว่า ดีบ่ดีของอาจมาส่ง ฉันสั่งแล้ว อ้าว ภาษาเบิ่งซื่อๆ เราก็ถามวิธีการใช้เฮ็ดแบบใดแบบใดกับเพื่อนนะคะ มื้อที่ไปกินเลี้ยงนะคะ ว่ามันง่ายกันสำหรับการทำอาหารนะคะ ว่ามันคืออีหยัง เดี๋ยวเบิ่งนำกันเด้อจ้า ของฟิลิปนะจ๊ะ ยี่ห้อฟิลิปอย่างดีค่ะ เอา แม่นอีหยังครับพี่น้องคะ ของฟิลิปค่ะ อีหยังล่ะคะนี่ แอร์ฟรายว่าสันว่านะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันว่าสันว่านะคะ หลายคนก็อาจสิมีแล้วล่ะค่ะ โตโต้เห็นบ้านเพื่อนมื้อไปกินเลี้ยง เขาแห่งใส่ขนาด XXL นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่าเฮาก็มักขนาดใหญ่อยู่ดอกหว่า <laughs> เนาะค่ะ จักอันใดเป็นอันใด แต่ว่าเฮาก็เลยเอาขนาด L กับพอค่ะ ใหญ่พอดีพองามค่ะ อีกอย่างหนึ่งเฮือนเฮาบ่หลายคน จั่งบ้านเพื่อนเขาก็อาจสิมีเพื่อนฝูงมาบ้านเขาดู แต่ว่าเจ้าของก็นานๆ ที ก็เลยเอาไซส์ L ก็พอนะคะ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันว่าสันว่าเนาะค่ะ สำหรับทอดเฟรนช์ฟราย ปลาเอยไก่เอยอิหยัง ก็เลยเบิ่งเขาว่าเฮ็ดบ่ยากค่ะ ก็หมุนไปตามไอ้ เขาสิมีรูปไก่รูปปลารูปอาหารต่างๆที่เฮาสิเฮ็ดเขาก็หมุนสวิตช์ซี้ไปทางนั้นทางนี้แล้วอุณหภูมิมันก็จะปรับไปเองหยังเองว่าซั่นว่านะคะ เป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ ของขวัญปีใหม่อีกแล้วนะคะ ได้อะไรไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่ากันล่ะค่ะ มันหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วเขาให้อะไรเราก็เอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันใดจังสี่ก็เป็นของใส่ส่วนรวมค่ะ ไว้ครัวส่วนมากกับโตโต้ล่ะค่ะเป็นคนทำกับข้าวเป็นคนทำอาหารเป็นหลักนะคะ เอามีอีหยังอีกก็เซอร์ไพรส์กันอยู่บ่เซาดอกค่ะสามีก็ได้สั่งหยังก็บ่บอกเฮาก่อนล่วงหน้าดอกค่ะฉันเห็นเธอคุยกับเพื่อนวันนั้นเธอน่าจะอยากได้เธอถามเขาละเอียดยิบเลยว่าใช้ยังไงแบบไหนว่าสันว่า เอาซื้อมาแล้วก็สิได้ใช้แล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะหม้อทอดนะคะของฟิลิปอย่างดีนะคะ แอร์ฟรายว่าได้เพิ่นว่าแอร์ฟรายนะคะอ๋อนี่แอร์ฟรายสันว่า 90% นะฉันไม่มีน้ำมันว่าสันว่าเอานี่ราคาอาหารต่างๆถ้าเราทำก็ดูเอาหมุนไปตรงไหนบ้างรูปไก่รูปเห็ดรูปปลารูปสารพัดอย่างนะคะทอดเฟรนช์ฟรายทอดหมูทอดไก่ทอดปลานี่แหละค่ะของขวัญปีใหม่นะคะ <laughs> ก็ดีค่ะได้หน่อยได้หลายบ่ว่ากันนะคะเดี๋ยวก่อนวันข้างหน้าจังสิมีเรื่องมีราวเว้าสู่พี่น้องฟังอีกนะคะแฟนเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิมีของขวัญอิหยังให้อีกอยู่ดอกว่าซั่นให้ครอบครัวเธอหมู่นั่นล่ะว่าซั่นว่านะคะจึงว่ากันว่าสิได้หยังบ่ได้หยังนะคะแต่ก็ดีใจอยู่ค่ะได้แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะพอได้ทำอาหารนะคะมันก็จะสะดวกสบายขึ้นนะคะเวลาจะทอดอะไรเราก็แค่หมุนแค่กำหนดเวลานู่นนี่นั่นเลยค่ะแอร์ฟรายนะคะเอาวันหลังหันได้ทำอาหารแนวใดไปแต่กินแต่อยากแซ่บๆก็จังสิไทยพี่น้องเบิ้งในวันข้างหน้านะคะตอนนี้ก็บ่ได้เปิดคือสิบ่เปิดโตมันออกให้พี่น้องเบิ้งดอกค่ะเห็นแต่ในรูปซะก่อนเอาไว้ให้แฟนเบิ้งซะก่อนเนาะค่ะให้เขาเห็นนำซะก่อนจังว่ากันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็โชว์แค่นี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็เริ่มทุเลาเบาบางกันแล้วนะคะทุกคนก็รักษาดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนลงเพียงเท่านี้เด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปยาวบ้างสั้นบ้างผสมประสานกันไปค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ